ทักทายสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ตื่นมาตั้งแต่เช้าเลยนะคะ เช้าของน้องหอมก็ประมาณเกือบจะ8 โมงแล้วนะคะ ทุกคนเพราะว่าเนื่องจากทำกับข้าวนะคะทำงานบ้านเสร็จกว่าจะออกบ้านนั่นเองนะคะ และในคลิปนี้น้องหอมเองจะพาทุกคนเข้าไปเที่ยวชมในทุ่งนากันค่ะนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ นาที่ข้างๆนะคะ เห็นไหมนะคะทุกคนอันนี้เขาดำนาเรียบร้อย ซึ่งเป็นนาที่ติดกับบ้านน้องหอมนั่นเองนะคะ และฝั่งนี้เขายังไม่ได้ดำนากันนะคะ เนื่องจากตอนที่เขาดำอ่ะน้องหอมเองไม่ได้อยู่บ้านนะคะ เลยไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนได้ชมนั่นเองค่ะ และตอนนี้นะคะน้องหอมเองจะพาเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ไปดูการลกกานะคะ ให้น้องหอมซูมให้ดูหน่อย ลกกาหรือว่าถอนกล้านั่นเองนะคะ เพราะว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะ นาตรงนี้เขาจะดำนาแล้ว ตรงนู้นนะคะ คือเจ้าของนาที่เขากำลัง ลกกล้านะคะ หรือว่าดึงต้นข้าวนั่นเองเนาะลกกล้าหลายๆคนอาจจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจไม่รู้นะคะ และน้องหอมเชื่อว่าบางคนก็อาจจะไม่รู้ว่าการลกกล้าหรือว่าการถอนกล้านะคะ จะทำยังไงนะคะ อยากจะพาทุกคนไปดูนะคะ บางคนก็คนที่เขาทำนาเขาจะรู้เรื่อง แต่คนที่ไม่ทำนาอาจจะไม่รู้เลย อย่างเช่นหนึ่งในนั้นก็คือรวมถึงน้องหอมด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าการดึงต้นกล้าหรือว่าถอนกล้าที่จะมาดำนาแบบนี้นะคะ เขาทำกันแบบไหนนะคะ วันนี้จึงอยากจะพาผู้ติดตามของน้องหอมทุกคนนะคะ ไปดูวิธีการลกกล้าหรือถอนกล้ากันนั่นเองนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เพื่อที่ไม่เสียเวลาเดี๋ยวตามน้องหอมมาเลยค่ะ มา โอ้โห นาข้างหน้ารู้สึกว่าน่าจะเดินไปต่อไม่ได้ เพราะว่าเห็นคนที่เขามาถอนกล้ากันนะคะ เขาถอดรองเท้าตั้งแต่หน้าบ้านน้องหอมเลย เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะต้องถอดรองเท้าไว้ตรงนี้แหละ รู้สึกว่าไปไม่ได้ เพราะว่าถนนมันลื่นมากนะคะ ไว้นี่แหละอะใช้รองเท้าใช้เท้าเปล่านี่เลย เดี๋ยวเราเดินนาต่อไป ตอนนี้นะคะเรามาถึง นาที่เขากำลังถอนกล้ากันแล้วนะคะ มา เดี๋ยวเรามาดูหนุ่มๆหรือว่าพ่อบ้านนะคะ น่าจะเป็นพ่อบ้านแหละเนาะไม่น่าจะใช่หนุ่มๆแล้วนะคะ นี่ต้นกล้าที่เขาดำไม่ใช่ที่เขาถอนเสร็จนะคะ เขาก็จะมัดแบบประมาณนี้นะคะ ดู สวยๆเลยนะคะ มาเดี๋ยวเราไปดูวิธีถอนกล้านะคะ เฮ้ย โลกามาโลกาจำกอง <laughs> มาโลกาจำกองตรงไหนอ่ะ <laughs> นี่นะคะก็ <laughs> มีทั้งหมดนะคะ 1 2 3 4 5 คนนะคะ ตอนนี้ที่เขามาถอนกล้าหรือลกกล้ากันนั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูกันหน่อยว่าเขาถอนกันยังไง บอกเลยว่าน้องหอมเองทำไม่เป็นนะคะ มานี่นะคะ วิธีถอนต้นกล้านะคะเอาดูลุงนะคะ ลุงที่เขากำลังถอนกันนะคะ เขาถอนกันแบบนี้เลยนะคะบอกเลยว่าน้องหอมเองก็ไม่เคยทำเนาะ เพราะว่างานถอนกล้าหรือว่าลกกล้านี่คือมันจะเป็นงานของผู้ชายนะคะ หลังจากที่ถอนเสร็จก็ต้องถีบนะคะขี้ดินนะคะ ดินที่ติดมากับรากของต้นกล้านะคะ ต้องถีบดินมันออกด้วยนะคะนี่ ดูเหมือนจะง่ายนะคะ ถอนเสร็จแล้วก็เอามากองไว้ตรงนี้ แล้วก็ถอนอีกนะคะ นี่เอาให้หัว นี่พ้องระวัง <laughs> ได้ นี่ถีบดินนะคะ ดินที่มันติดรากมันเนาะก็คือถีบให้มันออกนะคะเดี๋ยวมาดูวิธีมัดกันหน่อย
เอามัดที่
อ๋อสองหัวแล้วก็เอาไขว้กันนะคะไขว้กันแล้วก็เอามามัดนะคะ มามัด <laughs> มัดเสร็จแล้วก็ประมาณนี้นะคะ ได้แล้วหนึ่งมัดเนาะตอนนี้นะคะให้ทุกคนได้เห็นนะคะ ชัดๆกันแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้น้องหอมเองจะลองถอนกล้าหรือว่าลองทำดูว่าจะได้หรือไม่นะคะ มาดูตรงนี้มาใกล้ๆลุงใจสวนลูกพองโลให้เจอ
ลุกอยู่
เอาเลยใส่ถุงมือเนาะ
ใส่ก็เลยอยู่เนี่ยนี่ใส่ก็เลยเนี่ย
อ๋อ
สอนมันก็มันออกอะ
ต้องดึงสองข้างนะคะ มาดูนี่มานี่มาดูนี่มาดูใกล้ๆอะ ดูใกล้ๆอันนี้
เดี๋ยวที่ไหน
ดึงสองข้างแบบนี้
สอนที่ไหนก็มันออกมา
อ๋อดึงแล้วก็นอนด้วย ดึงนอน
พวกนอนมันพูดนั่นน่ะ
อ๋อถ้าไม่นอนนี่คือมันจะทำให้ต้นกล้ามันขาดนะคะ
ขาดนั้น
มาลองทำดู ให้เน้นตั้งหน่อยเน้นตั้งหน่อย
เรื่องอะไร
อ๋อต้องลากดินด้วย
พวกนอนมันขาดนั่นน่ะ
หอมมอมหัวเนอะตุ๊ดเต้กันแต่เดี๋ยวนี้แล้วก็ตีนถีบเนี่ย โอ้ยยังหมัก <laughs> ขี้ดินน่ะมาออก
แห้งๆ
นี่
เงียบวัดเงียบยาวเลย
โอ้ อ๋อฟังแงบยาวๆ
เงียบยาวก็มัน เขาผัดมัน
ต้องดึงยาวๆดินที่มันติดจะได้ออก อุ้ยทำไมไม่ออกอ่ะ
เขาคิดยาวๆมัน ผัดมันง่ายน่ะเราเงียบวัดก็มันผัดยากอะ
อ๋อต้องดึงตรงปลายมันนะคะไม่งั้นตอนที่เราฟาดอะดินมันจะไม่ออกนะคะเอาลองอีกรอบนึง
เงียบยาวๆเขาคิด เออ ผมเนี่ย กวาดแล้วมัน เฮาขัดมัน มันออก มันแค่
ดูเหมือนง่ายนะคะ เพราะว่ารากมันเปื่อยๆ นะคะ โอเค ตอนนี้ตรงปลาย ออกวะนี่ เยี่ยมมาก พัดจื้อละ ไม่ออก เยี่ยมออก เยี่ยมหมดอ่ะ ไอ้เนี่ย เยี่ยมออก
ถูโต๊ะ
อ๋อ ก่อนที่จะฟาดเราต้องทำแบบนี้ก่อน
เอาดึงเอามัน
มันรู้สึกว่ามันไม่ออกอ่ะ
เอาที่ยาวมันฟาดกำ
โอ้ นี่เริ่มออกแล้ว เริ่มออกแล้ว เดี๋ยวนะ อันนี้ต้องเอาสะสมกันก่อน อีกรอบนึง โอ้ย
นอนนอนนอน ใจมาเรื่องได้
แล้วก็วางแบบนี้ แบบนี้แล้วก็ วิ เหมือนคนเมา เหมือนคนเมาเลย โอ้โห ยากเหมือนกันนะเนี่ย กว่าจะได้นะคะ ดินมันไม่ออกทั้งหมดเลย น่าจะประมาณนี้แหละ มัดหนึ่งนี่เฮ็ดมาก็หือหลายอะเอ๋อะ อ๋อ สามกำกันนะ อีกรอบนึง ดูท่าในการลกกล้านะคะ พอได้ไหม <laughs> มันใช่ท่าของมันไหมเนี่ย นี่ แล้วก็ก่อนที่เรายังไม่ออกมันจะเป็นโคลน โอ้ เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ออกอ่ะ มันไม่ออก นี่ โอ้ น่าจะได้แล้วแหละ แล้วก็ให้ถือมัดเหรอเนี่ย ฮะ เนี่ย โอ้ บอกเลยว่าตอนนี้ใจสั่นตุ๊บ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  แค่หนึ่งมัดเองนะคะ หนึ่งมัดเอง อะไรล่ะ ดู ได้ละหนึ่งมัด กว่าจะได้เหนื่อยมาก ตอนนี้ใจสั่นตุ๊บตุ๊บตุ๊บเลย เขาบอกเลยว่างานแบบนี้คือมันไม่ใช่งานผู้หญิงเนาะ มันเป็นงานผู้ชาย แล้วก็แบบต้องใช้แรงนิดนึง เหนื่อย <laughs> ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า มัดเดียวพอ เดี๋ยวกลัวว่าต้นกล้าของเขาจะเสียนะคะ <laughs> ไม่ไหว อันนี้วันนี้ที่มาก็คือไม่ได้ใช่ว่าทำเป็นหรืออะไรหรอกนะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ยมาเห็นว่า วิธีการทำที่นี่กับทางบ้านของทุกคนมันเหมือนกันหรือเปล่านะคะ ก็คอมเมนต์มา เพราะว่าบางคนบางที่อ่ะเขาจะใช้เครื่องนะคะ ในการถอนแล้วก็ทั้งดำนา แล้วก็ทั้งไถนา เขาจะมีรถไถอยู่แล้วนะคะ แต่ที่นี่เขาจะใช้คนทุกอย่างเลยนะคะ จะใช้คนในการดำนาด้วย ถอนต้นกล้าด้วย แล้วก็ไถนาพวกเนี้ย ก็คือใช้คนทำอย่างเดียวนะคะ โอ้ ทำไมรู้สึกเหนื่อยจังเลย <laughs> ตอนนี้นะคะ ก็คือแบบกว่าจะลกต้นกล้าได้แต่ละต้นมันไม่ใช่ง่ายๆเลย อย่างที่บอกแหละ มันต้องใช้แรงนิดนึงนะคะ แล้วก็ต้องเอาเท้าถีบ แล้วก็กว่าจะดินโคลนจะออกนะคะ น้องหอมเองทำคือบอกเลยว่าโคลนไม่หมดนะคะ แล้วก็อาจจะไม่กล้าทำแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวกลัวต้นกล้าเขาเสีย แล้วก็เดี๋ยวจะปลูกข้าวไม่ขึ้นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวลองถามคุณลุงหน่อย อีลุง อันเปิ้นลกกาเนี่ย กาลกกาเนี่ยเปิ้นวันหนึ่งเลยก็เหรอ
250
250 250 เลี้ยงเขา แล้วเปิ้นลกกาเนี่ยไปเจ้าหลายโมงแล้วก็ถึงหลายโมงอ่ะ
อ๋อ มา 6 โมงอะนะ มา 6 โมงก็บอกว่า เอาเยาวานั่น พอเยาเจ้าเยาวา มันต้องว่า
อ๋อ เปิ้นจ่องมีเวลาแบบว่า ถ้าเวลาในเวลาในเย้า แล้วก็ตีเลยเที่ยงเงินเที่ยงเจ้าเนี่ยมีปะ
1 โมงอะนะ
อ๋อ ถึงประมาณบ่ายโมงนะคะ 6 โมงเช้าจนถึงบ่ายโมง ถ้าดึงต้นกล้าหรือว่าถอนกล้าเนี่ย ถ้าไม่เสร็จก็คือเขาจะให้เงินเพิ่มต่างหากนะคะ แต่ถ้าเป็นราคารางวัลในการถอนต้นกล้านะคะ ก็วันหนึ่ง 250 บาทนะคะ 250 บาทต่อ 1 คนนั่นเองนะคะ 6 7 8 9 10 11 12 1 7 ชั่วโมงนะคะ ใช่ไหม ในการถอนกล้า 250 บาทนะคะ ก็ประมาณนี้แหละนะคะ ไม่ใช่ง่ายๆเลยเนาะ แต่ละงานแต่ละงานอะไรก็แล้วแต่นะคะ ทุกอย่างต้องใช้เหงื่อและกายกว่าจะแลกได้เงินมาแต่ละบาทแต่ละสตางค์นั่นเองนะคะ แล้วอันอย่างอันหน้าในดีซอมเมื่อไหร่เนี่ยลุง
โลกกา
โลกกามื้อนี้ซอมมื้อพุกอ่ะ อ๋อ
ลุง
ลุงเขาบอกว่าวันนี้ถอนกล้า เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะดำนาเลยนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวให้ทุกคนรอติดตามชมในคลิปหน้า เดี๋ยววันคลิปหน้านะคะ วันพรุ่งนี้จะตื่นตั้งแต่เช้าเลย จะให้ทุกคนได้เห็นวิธีการดำนาของที่นี่ด้วยนะคะ เชื่อว่าแต่ละที่ก็อาจจะไม่เหมือนกันอย่างแน่นอนเนาะ เพราะว่าสมัยนี้นะคะ ยิ่งไปใหญ่เลย คือแทบไม่ค่อยมีคนดำนา เพราะว่าการดำนามันต้องตากแดด แล้วก็มันเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย บางคนก็จะไปทำงานอย่างอื่น เพราะว่ามันได้ตังค์เยอะกว่าอะไรเงี้ย สมัยนี้แทบไม่ค่อยมีคนดำนากันเลย แล้วก็ค่าดำนาแต่ละคนนะคะ แต่ละวันเขาดำนากันเท่าไหร่ อันนี้ไม่รู้ เดี๋ยวรอติดตามชมในคลิปหน้านะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย